พี่น้องคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ มาพบพ้อกับสาวคำพลอยอีกแล้ว พี่น้องคะสิ้นสุดการรอคอยนะคะสำหรับเพลงใหม่ของน้องอายสกุณาพรค่ะ ที่หลายคนคงจะรู้กันว่าเพลงอะไรหรือใครแต่งเพลงเนาะเพราะว่าล่าสุดเมื่อวันที่ผ่านมาค่ะ อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นะคะ ได้ทำการโพสต์เรื่องราวนี้นะคะ บอกว่าโอ้โห ส่งงานหมอลำเสียงวิหค นกพงศกรค่ะ บอกว่าเพลงล่ำโขงบอกกันฮักของน้องอ๊ะอายสกุณาพรได้ทำการขับร้องนะคะพี่น้อง ขอบพระคุณทางพี่นกพี่นุครับ รอติดตามครับเพลงใหม่อ๊ะอายสกุณาพรนั่นเองค่ะ แล้วก็แฟนคลับนะคะ ต่างคอมเมนต์ต่างดีใจต่างแสดงความเห็นเยอะแยะมากมายค่ะสำหรับเรื่องราวที่อีหลามีเพลงมาอีกแล้วสำหรับซิงเกิลที่แฟนคลับนะคะ ตั้งหน้าตั้งตารอ เพราะว่าหลังจากที่ทางบอสนูนะคะได้ไปให้อาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์แต่งเพลงก็คือล่าสุดก็คือเพลงเอิญขอในอายนะคะ และทีนี้คือ แต่งรอเลยค่ะสำหรับเพลงที่ 4 ของน้องอายสุรพรคือ เพลงที่ว่าล่ำโค้งบอกกันหักนั่นเองค่ะ แล้วเพลงแรกเนาะคือเป็นเพลงล้านยางามบอค่ะ เพลงที่2เนาะใจสอบบนเกาะนาคี เพลงที่ 3 คือเอิญขวัญในอาย เพลงที่ 4 พี่น้องคะล่ำโค้งบอกกันหัก อันนี้ต้องรอลุ้นกันค่ะว่าจะเป็นทำนองไหนสไตล์ไหน ในการร้องแล้วก็ลูกเอื้อนเนาะลูกเอื้อนในการลูกเอื้อนน้องเพลินมา มันจะออกมาสไตล์ไหนเป็นแบบไหนเพราะว่าทุกคนจะรู้ว่าอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นี้ไม่ธรรมดาในการแต่งเพลง นั่นเองเนาะเห็นประมาณช่วงก่อนออกเพลงเอิญคนในอายอาจารย์บิ๊กบอกว่าอยากจะทดสอบน้องว่าน้องจะทำการร้องทำการแบบว่า แสดงออกมาทำการสื่อสารในการทำนองร้องออกมาน่ะว่าเป็นอย่างไร แต่ก็อึ้งพี่น้องคะว่าเด็กคนนี้สามารถทำได้ที่ในการร้องเพลงทำนองข้ามขวบกำทุกอย่างมันยากปะนี่เด็กคนนี้ก็ทำได้จนแบบว่าทุกคนอึ้งว่าเพียงแค่ ชั่วโมงครึ่งบอกพี่น้องเพียงแค่ชั่วโมงครึ่งแต่เด็กคนนี้สามารถทำให้มันออกมาได้สมรูปแบบเต็มรูปแบบอย่างที่ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอแล้วก็อีกไม่นานนะคะพี่น้องคะเอิญ เพลงลำโขงบกกัดหักก็คือรอรับชมแล้วก็ได้ยินข่าวว่าวันที่ 18 นี้นะคะ เข้าห้องอัดเสียงแล้วนั่นเองคือแบบรวดเร็วทันใจมากๆเลยแล้วก็ช่วงนี้คือรอให้น้องจดจำทำนองแล้วก็ท่อนเนื้อร้องเนาะให้ออกมาแบบว่าเหมือนกับว่าชินเคยชินกับมันกับบทเพลงนี้นั่นเองค่ะแล้วก็ทางอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นะคะออกมาขอบคุณค่ะบอกว่าเนี่ยขอบคุณนะครับสำหรับบอสนูนะคะที่ได้ให้มาแต่งเพลงให้กับน้องไอสุนพร แฟนคลับบางคนบอกว่ารอฟังเพลงใหม่อายค่ะเพลงนี้ปังมากขอบคุณอาจารย์บิ๊กนะคะที่แต่งเพลงให้น้องไอสุนพรค่ะ ปังๆนะครับรอฟังค่ะอาจารย์บิ๊กน่ารักจังเลยค่ะขอบคุณนะคะที่แจ้งข่าวให้รับรู้ค่ะ เนี่ยโอ้โหแฟนคลับนับร้อยนับพันคนบอกว่ารอปั่นวิวค่ะรอติดตามค่ะก็คือแบบว่ามันกับ ร้องแบบก่อนจะปีใหม่เนาะได้ฟังกันนั่นเองชื่อเพลงเพราะมากคนแต่งอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์คนร้องไอสุนพรลงตัวมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะเนาะเป็นโพสต์นี้เลยค่ะสำหรับเมื่อวาน นี่ค่ะ ส่งงานหมอลำเสียงวิหคลำโขงบอกกันหักนั่นเองค่ะโอ้โหถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักเนาะสำหรับทางนักแต่งเพลงแล้วก็สำหรับทางค่ายที่ได้ค่ายเป็นหนึ่งนะที่ได้คอย support เด็กคนนี้นั่นเองแล้วก็ล่าสุดนี้นะคะทางบอสนุ่มหมอลำเสียงของเขาออกมาแจ้งข่าวเหมือนกันบอกว่า18 ธันวานี้จะพาอายบินไปใส่เสียงร้องที่ห้องอัดอาจารย์สวัสดิ์สารคามถ้าเลยวันนี้ไปคงปีหน้าค่อยทำเพลงลำโขงบอกกันฮักอาอายสุนพรค่ายเพลงเป็นหนึ่งนั่นเองค่ะก็คือ ไปของอัดก็คือของอัดเดิมเนาะที่เคยได้อัดมาช่วงก่อนแต่เพลงแรกๆจนมาถึงณเพลงนี้ก็ไปหาอาจารย์สวัสดิ์เหมือนเดิมนั่นเองค่ะพี่น้องก็นี่แหละเนาะถ้าเลยวันนี้ไปวันที่18ไปเนี่ยคือแบบไม่ได้อัดแล้วนะคะเพราะไม่มีเวลาว่างก็ต้องอัดไปปีหน้าเลยนั่นเองก็ขอให้แบบว่าทุกอย่างราบรื่นเนาะทั้งการเดินทางทุกๆอย่างเลยขอให้ราบรื่นแล้วก็ขอให้เด็กคนนี้อัดเสียงได้แบบ ผ่านฉลุยในการที่รอในการร่ำในการอัดเสียงนะคะแฟนคลับทุกคนก็ต่างรอคอยเนาะเนี่ยรอปั่นครับรอคอยค่ะ1วัน1ล้านวิวนะคะนี่ค่ะ ขอแนวตีโจเดว่าจ้าเป็นตะมวนอันนี้ก็ต้องรอดูแต่ว่าสองพลพี่น้องขาคิดว่าน่าจะเป็นเพลงเศร้า เพลงเศร้าแบบเพลงแบบเศร้าเพราะว่ามันเป็นลำโขงประกัดหักเนาะเหมือนกับจะเศร้าแบบทำนองเศร้าแล้วก็มีคำที่แบบว่า ที่ทางอาจารย์บิ๊กเนาะก็คือแบบมันจะมีคำแบบควบกล้ำคำทุกอย่างนั่นเองค่ะก็ต้องรอชมเด็กคนนี้ว่าจะเป็นยังไงสำหรับเพลงใหม่ล่าสุดนะคะเพลงดีซีเนาะเพลงแรกก็คือแบบว่าธรรมดาพี่น้องคะแฟนคลับให้การตอบรับรู้ว่าตัวตนของเด็กคนนี้คือใครในเพลงในซิงเกิลแรกเนาะหลานยางามบอแล้วก็ที่สองนะคะใจเสาะบนเกาะนาคีเนาะก็รู้ว่าเนี่ยรอคอยอายโดยทางมะนาวเสียอันนี้คือแฟนคลับก็ให้การตอบรับแล้วก็ที่สำคัญแตกล้านวิวภายใน1วันอันนี้คืออึ้งมากเนาะเพลงที่3ล่าสุดค่ะเอิญขวัญในอายนั่นเองเนาะคือเป็นการเอิญขวัญว่าอายคือแบบว่าผู้สาวถิ่ม คนที่ว่าอยู่ข้างหลังก็เอิญขวัญแบบฮักอายก็เอิญขวัญในอายแล้วก็ อันนี้ก็วิวดีเหมือนกันนะตอนนี้คือ พี่น้องคะขออนุญาตไปเบิงสำหรับทางเพลงเอิญขวัญในอายตอนนี้กี่วิวแล้วว่าแฟนคลับทุกคนปั่นกันตลอดนั่นเองค่ะ สำหรับเพลงเอิญขวัญในอายเนาะเพราะว่าแฟนคลับกะให้การเบิงทุกมือ เอิญขวัญในอายอาอายสกุณาพร พี่น้องคะณตอนนี้1.2 ล้านแล้วค่ะพี่น้องคะแฟนคลับให้การกดไลค์ให้การกดแชร์ทุกวันเนี่ยณตอนนี้ขอดูก่อน 1,231,200 109 นั่นเองนะคะจำนวนคนชอบเกือบ 30,000 ในเพลงเพลงนี้เนาะการกดไลค์การคอมเมนต์ 40,000 ค่ะพี่น้องค่ะ ก็ต้องรอชมเพลงใหม่เนาะสำหรับเพลงล่ำโขงบอกกันฮัก ก็ต้องรอดูว่าทางอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ค่ะอังบอสนุบอสนกทางไอซ์พรจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าจากแฟนคลับนั่นเองเนาะโอ้โหติดตามรอเชียร์ค่ะรอปั่นวิวค่ะรอมากๆเลยค่ะเนี่ยเพลงนี้ต้องเลิศค่ะเพราะ เพลงนี้ต้องเลิศค่ะและเพราะมากเหมือนใจเสาะบนเกาะนาคีแน่ๆเลยค่ะเพราะบรมครู เรียบเรียงเสียงประสานให้นั่นเองเนาะโอ้โหรอค่ะย่ารอฟังค่ะต้องปังกว่าใจเสาะบนเกาะนาคีแน่นอนเลยขอเพลงจังหวะโจ๊ะโจ๊ะแฟนคลับหลายคนนะคะขอเพลงโจ๊ะโจ๊ะเยอะแยะมากมายก็ต้องรอลุ้นกันเพราะว่าตั้งแต่ สามเพลงมาเนี้ยเนาะ อายสุนพรเป็นเพลงเศร้าหมดเลยเนาะแล้วก็ต้องรอลุ้นกันค่ะว่าจะมีเพลงโจ๊ะวันไหนแต่ล่าสุดนี้คิดว่าความคิดส่วนตัวนะคะคิดว่าคงจะเป็นเพลงเศร้าเหมือนกันนะคะก็ต้องรอชมตอนต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรก็แสดงความยินดีกับเด็กคนนี้ด้วยเนาะที่มาจากโอ้โหพี่น้องคะจากสาวบันหน้าจนมาหอสมือนี้เนาะเป็นบุคคลที่มี3 4 หาซิงเกิลแล้วสำหรับเพลงของหนูแล้วก็ขอให้การทุกๆอย่างในการใช้ชีวิตเนาะขอให้ราบรื่นทุกอย่างนะคะไม่มีอุปสรรคถ้าถึงจะมีเนาะก็ขอให้มีน้อยนิดมากๆเลยสำหรับอุปสรรคเด็กคนนี้นั่นเองค่ะเราแฟนคลับก็คอยเป็นกำลังใจให้กับอีหลาตลอดเรื่อยๆไปนั่นแหละเนาะสำหรับการอะไรก็ตามแต่แฟนคลับก็จะคอยสนับสนุนเด็กคนนี้ตลอดไปนั่นเองค่ะพี่น้องก็รอดูค่ะวันที่18นี้ค่ะ กับการเข้าห้องอัดเสียงนะคะของเด็กน้อยอะอายสุกุณพรนะคะพี่น้องก็อย่าลืมนะคะเป็นแรงเชียร์ให้กับเด็กคนนี้ด้วยนะคะในการเข้าห้องอัดเนาะกับอาจารย์สวัสดิ์สารคามก็หลายเสียครั้งแล้วนะสำหรับเด็กคนนี้ที่ไปอัดกับอาจารย์ก็น่าจะเคยชินไปแล้วล่ะคงจะไม่กลัวแล้วล่ะเนาะสำหรับในการไปอัดในครั้งนี้นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้พี่น้องค่ะก็ขอลาเพียงเท่านี้ยังไงนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ